เป็นแบบ
ก็ตอนที่ได้รับชวนไปก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแบบเป็น MV ที่ดูจากบอร์ดแล้วแบบน่าสนุกมากๆ แล้วพอได้ไปทำงานกับทีมจริงๆ ก็รู้สึก enjoy มากๆค่ะ
สวยมากแบบว่า teaser ที่ออกมา
อ๋อ <laughs> ขอบคุณ
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ลุ้นค่ะ ตื่นเต้นอยากรู้ว่าแบบถ้าคนเห็น MV แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
เออ
แต่
ตอนถ่ายทำ
ตอนแรกเราปิดเป็น
ตอนแต่
มันเป็นยังไงบ้างอะ
ความลับไหมณิชาลูกตอนแรกเรา
เออ
อะไรนะคะ
ต้องปิดเลยไหมว่าแบบ
ก็ต้องปิดค่ะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องรอให้โปรเจกต์มัน run ไปตามงานของเขา
มีแฟนคลับออกมาจับโบ๊ะอยู่เรากลัวไหมตอนนั้นนะตอนที่เรา
จับโป๊ะจับโป๊ะ
เออ
จับว่าใครเป็นนางเอกเหรอคะ
ไอ้ใช่ไม่ใครเป็นนางเอกใช่
ก็ดูแล้วก็ลุ้นๆค่ะว่าเขาจะทายกันเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วบรรยากาศตอนถ่ายทำให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอน
โอ้สนุกค่ะ เพราะว่ามันพูดได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าใน MV ได้ลองเล่นได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็ทีมเขาทำงานแบบเร็ว แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยก็ enjoy มากค่ะ
อุ๊ยแต่ mood แค่ teaser มันหวานมากมัน sweet มาก
เออมันฟินอยู่นะ
ค่ะ มันก็เป็นไปตามเพลงตามเนื้อเพลงอะไรแบบนั้น
เอ อ
อืม
มีแบบช็อตอะไรที่แบบเดี๋ยวให้แฟนๆรอกรี๊ดไหม spoil นิดนึง
โอ
spoil นิดนึง
้ ก็ทุกช็อตแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ก็จริงๆ
เฮ้ย
MV สวยค่ะ สวยทั้ง MV เลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น MV ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูค่ะ
อ่ะ
เคยเล่นอะไรเป็นแบบรูปแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะคะ หนูเล่น MV ไม่เยอะด้วยค่ะแล้วก็อันนี้มันเป็นอีก
เออ
mood หนึ่งที่แบบด้วยเพลงอะไรด้วยมันก็น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนๆควรจะไปอยู่แบบโพไหนแฟนสาวคุณแม่หรือว่า
เออ
เออใน MV นี้
หนูว่า
เออ
ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบมนะคะ
เออ
อ่า
มีอะไรจะบอก
ค่ะ
มีบท
แฟนๆเขาไหมเพราะถ้าเห็น MV แล้วเป็นยังไง
ถ้าเห็นมันรีวิวออกมาแล้ว
ก็
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อ่า
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
<laughs> จริงเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่
สิ่งเลยเหรอ
หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบรอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เอออ่ะ
ใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ
อ่าเอากันเลยเหรอ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
ค่ะ
อนุญาตให้
อันนี้ให้
ไม่
แปะหน้า
แปะหน้าป่ะ
ไปนะ
ไหมคะ
ได้ค่ะตามอัธยาศัย
เออมี
ค่ะ
<laughs>
ข้อความอะไรแปะที่หน้าณิชาจะกบไหม
โอ้ยได้เลยค่ะ enjoy ให้เต็มที่ค่ะแบบทำ
อ่า
เออ
งานออกมาก็อยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกกับงาน
เออ
อ่ะโอเคนะฝากมีหน่อยค่ะจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปเชียร์แบมแบมกันเยอะๆนะคะเขาตั้งใจทำมาก
เออ
แล้วก็ทีมเขาทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เลิศ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะณิชา insert คร
ขอบคุณค่ะ
ณิชาขอภาพนิ่งนะคะตรงนี้นะคะคนสวยหนึ่งสอง
ับ ไปรีบ